แม่ใช้เอสเลน่ามากี่ขวดแล้วคะ
3 ขวดแล้วค่ะ
ค่ะกินแล้วเป็นยังไงคะแม่
ก็ ทำให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น
อืม
ไม่ค่อยป่วย ไม่เป็นไข้เป็นหวัด
ค่ะ อื
แล้วก็อีกอย่างก็คือไป
ม
ไหนก็มีคนทัก
ค่ะ
มาถามว่าอายุ50แล้วยัง ก็เลยบอก67แล้วค่ะ
อืมทำให้อายุทรยศใบหน้า
ใช่แล้ว
<laughs> จริงๆแล้วแม่อายุเท่าไหร่นะคะ
โกงด้วย 67ค่ะ
อืม67แต่มีคนมองว่าแม่อายุยังไม่ถึง50เนาะ อืม
<laughs> แล้วก็ที่อันนี้ที่กินอีกก็อันนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ให้ดูไม่ได้เพราะว่ามา ทำภาพศิลป์จ้ะ
อืมค่ะ
ทำให้หลานดูเฉยๆทำเล่น
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็กินมา3กล่องแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็นอนหลับดี
อืมค่ะ
ถ้าวันไหนไม่ได้กินก็จะนอนไม่ค่อยหลับ
ค่ะอืม
ผลิตภัณฑ์ ไดนามิกพลัส นะครับ สารสกัดจากไข่แดงและผลมะตูมของนายแพทย์
หมอบุญ
หมอบุญนะครับ